ฮัลโหล
ฮัลโหลครับอาจารย์สวัสดีครับผม
ครับครับสวัสดีครับ เป็นยังไงเนาะหายหนาวบ้างยัง
ยังครับยัง <laughs> มื้อนี้ก็
กำลัง
แต่ว่าก็ไคกว่าเมื่อวานนี่อยู่ครับ
อุ่นมากแล้วล่ะไม่ได้ต้นเต้ากันหนาว
ครับ แต่ว่าก็ไคกว่าเมื่อวานนี่อยู่ครับ
แม่นแม่นอยู่แม่นอยู่เริ่มคลายหนาวแล้ว
ครับก็เริ่มอากาศเริ่มอุ่นขึ้นแล้ว
เห็นมันอุ่นแล้วมันหนาวมาหลายวันแล้ว
ครับ อากาศก็เที่ยวร้อนเที่ยวหนาวเที่ยว <coughs> อุ่นเที่ยวเย็นอยู่นี่ล่ะ
แม่นอยู่ฟ้าสิอุ่น
เอา
เอามาแล้วนี่มีโค้งสุดท้าย
โค้งสุดท้ายนะครับ อาจารย์ครับ โค้งสุด
เลขตาราง
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหล
ครับได้ยินบ่ครับ
ได้ยินเหรอเลขในตาราง
เลขในตารางบ่ครับ
เลขในตาราง ตารางสี่เหลี่ยมนั่นแหละ
อ๋อในตารางสี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยมอยู่ในสี่เหลี่ยมนั่นแหละ
ครับ
เอาพร้อมแล้วบ่
ครับ
เอาในตารางสี่เหลี่ยมมี7มี9แถวบน
มี7มี9ครับ
แถวล่างมี0กับ1
ล่างมี0กับ1
วิ่งกับ7กับ9
วิ่ง7กับ9
วิ่งบน7กับ9
วิ่งบน7กับ9ครับ
เอาสามตัวสักสองสามหางเนาะ
ครับผม
มีอยู่791
สามตัวจะมี791อันนี้จะเป็นบนโดยเฉพาะแม่นบ่ครับ
ครับผมมีบนโดยเฉพาะเลย
มี791
790
แล้วก็มี790
591
มี591
มี579
มี579
ครับมีแค่สี่หาง
อ๋อมีสี่หาง
จับคู่สองตัว
ครับ
79
จับคู่สองตัวจะมี79
91
มี91
90
มี90
มี71
มี71
มีแล้วมีสี่หาง
บนอย่างเดียวมีสี่หางในโค้งสุดท้ายเนาะครับ
ครับผมโค้งสุดท้าย
วิ่ง7กับ9มีคู่ใดที่เน้นๆจักหน่อยบ่ครับ
มี91กับ90
91กับ90คือคู่เน้น
ครับผม
91กับ90คือคู่เน้น บางท่านก็ว่า
งวดนี้มันจะได้มาทั้งบนทั้งล่างมันติดเก่ากันทั้งนั้นเลยนี่
ครับบางท่านก็เห็นแต่คลิปเลขล่าง เลขบนบ่ให้บ่อาจารย์เพราะว่า เอ้า ก็ให้คือเก่าเนาะครับ
ไอ้เขาลอง
แต่ว่าย่าน
ได้แล้วมันใกล้กันเกินมันก็จักอย่างไปยังเนาะ
FC ครับย่าน FC สับสนก็เลย
ครับผมแล้ว
ห่างๆไว้จักหน่อย
ครับ
อันคลิปนึงเป็น
ห่างจังหน่อย
คลิปเปิดคลิปนึงเป็นคลิปสุดท้ายคลิปโค้งสุดท้ายก็เป็นบนไปซะ
บนไปซะ
ครับ
ล่างเป็นล่างบนเป็นบน
แต่ว่าบนงวดนี้ก็91 90นี่ก็น่าสนใจครับเนี่ย
ครับ
เด่นเก้า
เข้าบนเข้าล่างแล้ว
ครับมีหลายสำนักเพิ่นก็ให้เด่นเก้าเด่นศูนย์คือกัน
อ๋อ
น่าลุ้นคือกันครับ
น่าลุ้นแล้ว
แต่ว่าเบิ่งเปรียบเทียบใส่กัน สูตรล่างของอาจารย์ที่ให้มาในคลิปก่อนนะสูตรล่าง ของอาจารย์ก็สิมีที่มันซ้ำกันก็สิมี09กับ19ข้างล่าง นะครับมันมาซ้ำกันอยู่กับอันของข้างบน บ่แน่อาจจะออก09บนออก19ล่างก็เป็นได้
แม่น
ครับเห็นบ่อัน 06กับ 16อ่ะ
เข้าเลขเข้าเนาะ
<laughs> เป็นโค้งสุดท้ายแล้ว อันงวดที่ผ่านมาก็ยังออกได้เนาะ06กับ16ใกล้ๆกันหนึ่งตัวแต้มเดียวหนึ่ง
ใกล้กันเนาะ16กับ06
ครับก็ยังออกได้มันเป็นไปได้ทุกอย่างเนาะอาจารย์เนาะ ผมว่า ตัวใดก็มีสิทธิ์ออกได้ออกไปแล้วก็ออกได้อีก บ่ได้จำกัดว่า ออกไปแล้วบ่ออกเด้
แม่น
เห็นบ่งวดมัน52 52กับ2งวดต่อกัน <laughs> บัดนี้ฟันว่า06กับ16โอ้ย ออกนำกันได้ งวดนี้เด่นเก้าหาที่ออก09กับ91ก็เปลี่ยนได้เด้อมันหันยัง06กับ61เอ้ยกับ16
แม่น
เปลี่ยนไปได้ทุกอย่าง
โอ้ยหมดแรงมาพลาดจน เลข3นี่แล้วเนาะ <laughs> บ่ได้เนี่ย
ครับ แต่ว่าก็มี FC เพิ่นโชคดีอยู่
มันจะตามมามันจะ3 มาเนาะ
ครับ
โอ้ ขึ้นมาบนหนอมาบนหนอว่า
ครับ
ตามก็บ่มาบนมา
งวดนี้
อย่างก่อนที่มี5มันยังมานำกันเนาะ
ครับ
แล้ว3มาทั้งนั้นมาสำคัญนักแต่บ่มาซ้ำ
ขันมากับโอ้ขันมาสามงวดที่แล้วเนี่ย ถูกหมดประเทศทั่วประเทศเลย
แม่นอยู่
เพราะว่าอาจารย์ใดเพิ่นก็ให้เด่นสามนำกัน ก็มี บางอาจารย์เพิ่นบ่ให้เด่นสามแต่ของเพิ่นก็เข้าคือเก่า
แม่น
ครับเข้า
มีผู้ถูกผู้ผิดกันเนาะ
06 กับ 16
อาจารย์บนหนึ่งบ่เข้าอาจารย์หนึ่งก็ต้องเข้าอยู่เนาะ
ครับเพราะว่าบางอาจารย์เพิ่นก็มีสูตรของเพิ่นสูตรก็บ่คือกันเนาะ
แม่น
บางสูตรก็ ออกมาคล้ายๆกัน บางสูตรก็มาคนละอย่างจังซี่นะครับ กับพี่น้องก็เบิ่งเอานะครับเนาะ
แม่นอยู่
เบิ่งเอาพิจารณาเบิ่งเอา มักของผู้ใดก็ตามของผู้นั้นล่ะ อันนี้บนอย่างเดียวเนาะครับอาจารย์เนาะ โค้งสุดท้ายนะบนอย่างเดียวเน้นที่91และก็90คันมักล่าง คันมักล่างก็มีให้คือกัน เอ๊ะล่างนี่อาจารย์บ่เน้นบ่ครับ
ล่างคงสิบ่เน้นดอก
ล่างนี่บ่เน้นเนาะครับเนาะ
ครับบ่เน้นดอก
เพราะว่ามันก็มี19กับ09อยู่คือสิบ่เน้นนะ
ครับ
ครับอันนี้คลิปหนึ่งล่างอย่างเดียวคลิปหนึ่งบนอย่างเดียวโอ้จุใจครับ แยกบนแยกล่างให้เรียบร้อย
แยกบนแยกล่างให้เรียบร้อย
ครับ
ทางไหนเนี่ยผู้ใดมักทางไหนก็เอา
ครับแยกบนแยกล่างให้เรียบร้อยมักบนหรือมักล่างจัดไปเนาะครับเนาะ
ไปทดสอบเอาทดสอบ ครับผม
เพราะว่าคนมักบ่คือกันนี่บางท่านบางคนก็มักสามตัวบนเนี่ยมักบนบางท่านก็มักล่าง
ที่ได้ล่างทำหาบนได้บนทำหาล่างอย่างนี้ก็เอาทั้งบนทั้งล่างนั่นแหละ
ครับ ครับเฮาก็
มักอันใดก็ เอา
สิบ่รบกวนอาจารย์แล้วครับผม
ครับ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 เอาไปส่งให้มันเด้อ
ครับผม ขอบคุณอาจารย์หลายๆด้วยครับเด้อ ขอบคุณอาจารย์หลายๆขอบคุณอาจารย์เป็นอย่างสูงเลยครับ ให้
ครับครับครับสวัสดีครับ
FC เพิ่นโชคดีนำเด้อครับเด้อสวัสดีครับผม อ่ะ อาจารย์เซียนบุรีรัมย์นะครับ เพิ่นให้โค้งสุดท้ายนะครับ โค้งสุดท้ายของเพิ่นนะครับ <coughs> เอา ขอโทษขออภัยนะครับเด้อโค้งสุดท้ายของเพิ่นนี่เพิ่นก็ให้ บนอย่างเดียวนะครับ เด่นที่ 91 และ 90 นะครับ เด่นที่ 91 และ 90 นะครับเด้อ นี่เป็นแนวทางนะครับให้พี่น้องใส่วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อ เป็นแนวทางโค้งสุดท้ายบนอย่างเดียวของอาจารย์เซียนบุรีรัมย์นะครับ ขอให้พี่น้องท่านผู้ชมโชคๆกันมาน อยู่ดีมีแฮงสุขผู้สุขคนนะครับเด้อใส่วิจารณญาณในการรับชมครับ เดี๋ยวจะมาพบพ้อกันในคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ